บี จี ปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นแบบไหน บี จี สีฟ้า บี จี ผมมีความรู้สึกว่าหลังจากปิดพักเบรก ไม่ว่าจะเป็นกระแสจากฟุตบอลคิงส์คัพ มาเลเซียไล่ pressing เด็กไทยจน เล่นไม่ได้ พอเด็กไทยเจอกับทีมตรินิแดดเล่นได้ กระแสนี้ค่อนข้างแรง อ่ะค่อนข้างแรง คนก็โยงไปถึงบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เป็นทีมเต็งเพราะทำไมครับเพราะเล่น pressing aggressive ดุดัน ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเอฟเฟกต์ มาถึงทีม บี จี ไม่รู้ละหลังบ้านจะคุยกันแบบไหนอย่างไรเทกุระโมริกับทีมงานสตาฟจะมีการพิจารณาในช่วง pre-season แบบไหนแต่สิ่งที่มันแสดงออกมาในสนามในเกมเมื่อวานมันคือความเปลี่ยนแปลง มันคือความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรครับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิธีการเล่น เกมที่เจอกับเมืองทองเล่นระบบ สี่ สาม สาม line up ตามนั้นเลยครับธีรศิลป์แดงดาไปเล่นปีก อิกซานฟานดี้ แล้วก็นี่ปฐมพลมาเล่นด้านนี้มิดฟิลด์ตัวรุกครับวรชิตคู่กับพิธิวัฒน์มิดฟิลด์ตัวรับสารัชอยู่เย็น แบ็คขวาก็จะเป็นจักรพันธ์เซนเตอร์ตามนี้เลย เล่น สี่ สาม สาม จริงๆ แต่โอเคแล้วครับ สี่ สาม สาม ครั้งนี้เอาทีเอาเอาธีรศิลป์ไปเล่นปีกนะไม่ได้เอาวรชิตเล่นปีกละ แล้วก็ เพราะอะไรทำไมไม่เอาวรชิตมาเล่นปีก ทำไมไม่เอาธีรศิลป์มาเล่นตำแหน่งตัวนี้เพราะว่าเพื่อนๆดูตามนี้ครับ อย่างที่ผมบอกเอฟเฟกต์จากฟุตบอล pressing มันเริ่มที่จะ มามีอิทธิพลกับ บี จี ชัดเจนไม่ว่า บี จี อ่าจะต้องทำไมครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน บี จี ก็จะต้องเล่นฟุตบอลเจลีกซึ่งที่ผมไปเมื่อวานผมไปงานแถลงข่าว บี จี ต้องเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่ เขาเจอกับอุราวะเรดไดมอนด์ speed เกมการ pressing เป็นรองเยอะมากผมว่านี่คืออีกหนึ่งหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ บี จี หันมาเล่นฟุตบอล pressing และเมื่อวานก็เห็นว่า pressing การเอาธีรศิลป์แดงดาไปเล่นปีกเพราะว่าเขาต้องการเล่น high pressing เวลาเล่น high pressing เขาเล่นแบบนี้ครับเขาเล่น สี่ สี่ สอง เป็น pattern สากลเลยครับ อิซานขึ้นมา วรชิตขึ้นมา ปังปัง ปังรับสองตัวเวลารับก็จะเป็น สี่ สี่ สอง แบบนี้เลยขึ้นมา pressing แบบนี้เลยครับ สี่ สี่ สอง และ ภาพที่เห็นคือการไล่ pressing ของอิกซานฟานดี้การไล่ pressing แดนบนเซนเตอร์ของวรชิต ผมก็ ก็ประทับใจนะว่าวรชิตก็วิ่ง pressing ได้ขนาดนี้เหมือนกัน อีกซานก็วิ่ง pressing ได้ธีรศิลป์ก็ช่วยคุมในพื้นที่ด้านข้างได้ปฐมพลก็ยืนคุมพื้นที่ด้านข้างในเรื่องของการ compact แล้วก็ใช้สารัตกับพิธิวัฒน์ตัดตรงแดนกลาง back four ข้างหลังรอจังหวะ cover สอดซ้อน นี่คือ concept วิธีการเล่น pressing ของ BG แตกต่างมากผมบอกเลยแตกต่างจากทุกเกมนี่คือความชัดเจนที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาในฤดูกาลนี้ของ BG ในเรื่องของ pressing ในเรื่องของ pressing ชัดเจนนะฮะ pressing เลย แล้ว เหตุผลที่เอา ธีรศิลป์ไปเล่นปีกเพราะว่า ถ้าธีรศิลป์มาเล่น ถ้าเป็นปฐมพลของเดิมจะเป็น เป็นปฐมพลอยู่ฝั่งนี้ วรชิตอยู่ตรงนี้ธีรศิลป์อยู่ตรงนี้ อันนี้คือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มันคือ pattern ที่ใช้กัน ถูกต้องไหมฮะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ธีรศิลป์อยู่ตรงนี้ อันนี้คือมันคือ pattern ที่เล่นมาก่อนหน้านี้ในฤดูกาลนี้ก่อนที่ถึงแมตช์เมื่อวาน ถ้าเป็นแบบนี้คนที่ต้อง pressing มันจะต้องเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นธีรศิลป์กับใครครับธีรศิลป์กับอิกซาน เทกุระโมริเลยปรับวิธีการเล่นเป็นแบบนี้ครับ เอาธีรศิลป์ไปเล่นด้านข้าง อ่า เอาปฐมพลมาเล่นฝั่งนี้เอาวรชิตไปเล่นข้างใน แล้วก็บิดขึ้นมา เป็น สี่ สาม สาม บ้าง สี่ สอง สาม หนึ่ง บ้างเพื่อที่จะขณะเล่น pressing มันก็จะกลายเป็นวรชิต แบบนี้เพราะว่าวรชิต ยังเด็กยังสด นึกภาพออกไหมฮะยังเด็กยังสดเอ่อความถนัดในการไล่ pressing หรือการเคลื่อนที่พลังงานเยอะกว่าธีรศิลป์แน่นอนจะให้ธีรศิลป์มาวิ่งไล่ pressing ตลอดทั้งเกมไล่ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับนี่คือการ เอ่อวางแผนในรูปแบบใหม่ที่เทกุระโมริบอกว่าเขาต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเพราะคู่ต่อสู้จับทางได้ ต้องมีการขยับปรับเปลี่ยนนี่คือการให้สัมภาษณ์และสิ่งที่แสดงสนามออกมาก็เป็นแบบนี้ ผมชอบ concept ในการเล่นมันทำให้วรชิต ที่ผมมองว่าเขาเล่น pressing ไม่ได้เขา pressing ได้ อิกซานเดินก็ pressing ได้ในช่วง FIFA Day ทำได้ดีมากผมชื่นชม BG ผมเชื่อว่า BG เตรียมตัวไว้ที่จะไปสู้กับคาวาซากิฟอนตาเล่ในเดือนพฤศจิกายนด้วย เขาต้องการ up level มาตรฐานบอลไทยให้ไปสู้กับคาวาซากิฟอนตาเล่ เลยเริ่มเล่นแบบนี้แล้วก็พัฒนาทีมไปเอเชียในฤดูกาลหน้า ผมบอกได้เลยครับถ้าเล่นแบบนี้มีหวังหน่อย ถ้าไม่เล่นแบบนี้เล่นแบบเดิมไม่มีหวัง หวังไปตกอยู่กับบุรีรัมย์เท่านั้นแบบนี้มีหวังใครที่มีส่วนร่วมกับ BG ผมชื่นชมนะครับและผมสนับสนุนยินดีมากๆที่เล่นแบบนี้ ผมมองแล้วว่าน่าสนใจมากวิธีการ press ระบบ สี่ สี่ สอง ของ BG ผมชอบแล้วมันก็จะเป็น pattern เออบุรีรัมย์ก็ press แบบนี้ BG ก็ press แบบนี้มันจบไหมล่ะครับสำหรับประเทศชาติเราในอนาคตมันจบไหมล่ะครับมันจบมันจบด้วย pattern เดียวกันแบบนี้มันจบ จริงๆ ชื่นชมมันจบแบบนี้ครับ ถ้านักเตะส่วนใหญ่มาจาก BG ถ้านักเตะส่วนใหญ่มาจากใครครับมาจากบุรีรัมย์ แล้วอ่ะมาโน่เอาไป แต่มาโน่คุณต้องบอก concept ว่าคุณต้อง pressing แล้วคุณหยิบนักเตะพวกนี้ไปเล่น pressing ในระบบ สี่ สี่ สอง ที่คุณทำอยู่ มันง่ายมากเลย มันง่ายมากเลยนี่บอกผมบอกตรงๆเลยนะนี่มันคือ pattern ในการเล่น pressing สากลที่ ทั่วโลกใช้กัน ทั่วโลกใช้กันแล้วก็ใช้กันเยอะมากในประเทศไทย ชื่นชม BG นะครับผมไม่รู้แหละว่าเทกุระมูริคิดเองหรือใครช่วยคิดหรือสรุปกันมาแบบไหนแต่แนวทางแบบนี้ผมชื่นชมนะครับการปรับเปลี่ยนแบบนี้ผมชื่นชม มันทำให้ ทีมชาติเราก็จะ ทำงานง่ายขึ้นสำหรับโค้ชคนต่อไป
Audio Jungle.
เรื่องของปัญหาฉี่นี่ครับมันเกิดขึ้นกับผู้ชายไทยนะครับโดยทั่วไปนะครับตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ดังนั้นนะครับ การที่มีปัญหาแบบนี้อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยให้เวลามันยืดยาวไปมันอาจจะทำให้เกิดอาการเรื้อรังได้บางครั้งอาจจะทำให้อาการหนักขึ้นเรื่อยๆจะแก้ไขลำบากมันทำให้การใช้ชีวิตประจำวันไม่ปกติไม่โปร่งและผมก็ได้ทราบเรื่องราวนี้จากเพื่อนๆผมอีกฝั่งนึงว่า มีปัญหาฉี่สะดุดฉี่เล็ดฉี่ขัดขัดปวดหน่วงเวลาฉี่ ถ้ามีปัญหาเรื่องฉี่เนี่ยผมเลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เพื่อนผมครับ และเมื่อเพื่อนผมลองใช้แล้วทุกคนบอกว่าดีมากปัญหาในเรื่องของการฉี่ต่างๆในเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากต่างๆดีขึ้นครับการใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็ดีขึ้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่อมลูกหมากครับแอดโพสครับของแอดเทวดาและผมก็เริ่มรับประทานแล้วไม่มีอาการนะครับถึงแม้ว่าผมจะยังไม่มีอาการรวมถึงเพื่อนๆผมที่รับประทานไปทุกคนหายแล้วก็กลับมาปกติได้ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หน้าเพจหรือติดต่อ inbox สอบถามได้ที่แอดมินเพจได้เลยครับผมรับประกันครับว่าสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับผลิตภัณฑ์ต่อมลูกหมากต้องแอดโพสครับเท่านั้นครับ